เคยเบื่อไหมครับกับ build เดิมๆที่วนเวียนอยู่ใน Path of Exile วันนี้เตรียมตัวลบความจำเก่าๆ ทิ้งไปได้เลย เพราะ patch 0.3.0 ของ PoE 2 ได้เปิดตัวระบบที่จะปฏิวัติการสร้าง build ไปตลอดกาล ผมกำลังพูดถึงระบบที่ชื่อว่า Lineage Support หรือที่ผมขอเรียกว่า ระบบยีนเด่นของ gem เลิกคิดภาพ gem support แบบเดิมๆ ที่แค่บวก damage เพิ่ม หรือจำนวนกระสุนไปได้เลยครับ ระบบ Lineage Support จะทำให้ gem support แต่ละเม็ดมียีนเด่น หรือพลังแฝงเฉพาะตัว และมันสามารถส่งต่อยีนนี้ไปยัง skill หลักที่เราลิงก์ไว้ได้ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ หากคุณใช้ skill Arc ที่เป็นสายฟ้าชิงๆ แล้วคุณลิงก์กับ gem Chain ก็ยังชิ่งอยู่ ที่ดันมียีนเด่น Fork ยิงฉลับนั่นเอง และผลลัพธ์คืออะไร Arc ของคุณจะไม่ได้ชิ่งจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง แต่มันจะชิ่งไปแล้วแตกออกเป็นสองแฉก และพุ่งหาศัตรูตัวอื่น เห็นภาพความวินาศสันทั้งหน้าจอแล้วหรือยังครับ โคตรโหดโคตรอันตราย และนี่คือส่วนที่มันที่สุด ผมจะพาทุกคนไปดู combo ยีนเด่นที่อาจเกิดขึ้นได้ และมันจะเปลี่ยนโลกของ PoE ไปเลย combo ที่ 1คลื่นพลังทำลายล้าง ลองจินตนาการถึง gem Control Destruction ที่ปกติจะลด cri แต่จะเพิ่ม More Spell Damage ถ้ามันมียีนเด่นเป็นบวกเปอร์เซ็นต์ Area of Effect ล่ะ คุณจะกลายเป็น mage สายเวทที่ร่าย skill แรงขึ้นมหาศาล แถมยังระเบิดวงกว้างขึ้นพร้อมกัน ลาก่อนข้อเสียเดิมๆ combo ที่ 2 นักฆ่าในหมู่มอนสำหรับสาย melee หรือตีใกล้ ลองนึกถึง gem Melee Spat ที่ทำให้ตีเป็นวงกว้าง ถ้ามันได้รับยีนเด่นของ Culling Strike ที่จะสังหารศัตรูทันทีเมื่อเลือดต่ำกว่า 10%เข้าไปล่ะ ทุกครั้งที่คุณฟาดเคลียร์มอนกลุ่มใหญ่ ตัวที่เลือดน้อยจะระเบิดตายในทันทีทำให้การฟาร์มของคุณเร็วขึ้นแบบติดจรวด combo ที่ 3 กองทัพกระดูกคลั่ง สาย summon ต้องกรี๊ด gem Summon Skeleton ลิงก์กับ Feeding Frenzy ที่มียีนเด่นเป็น On Kill Minion Gain Rampage แปลว่าทุกครั้งที่โครงกระดูกของคุณฆ่ามอนได้ พวกมันจะคลั่งขึ้น ตีเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้น เหมือนกับติด buff Rampage ทั้งกองทัพ combo ที่ 4 เกราะอมตะ สายแท้งมีเฮ gem Fortify Support ที่ช่วยลด damage ถ้ามันมียีนเด่นเป็น Gain Life Leech Based on Fortification แล้วล่ะก็ ยิ่งคุณมี Fortify เยอะ คุณก็ยิ่งดูดเลือดแรงขึ้น ยืนแลกได้แบบไม่กลัวตาย แน่นอนว่าพอระบบนี้เปิดตัวออกมา เสียงจาก community ก็แตกออกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งตื่นเต้นสุดๆ กับความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่อีกฝั่งก็กังวลว่าเกมจะซับซ้อนเกินไป และมีปัญหาเรื่องสมดุลจะตามมาแบบมหาศาล นี่คือจิตวิญญาณของ Path of Exile มันคือเกมที่ให้รางวัลกับคนที่กล้าคิด กล้าทดลอง และระบบ Lineage Support ก็คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าไง อยากเห็น gem support ไหน ได้รับยีนเด่นอะไรกันบ้าง combo ไหนจะโกงที่สุดในความคิดของคุณ คอมเมนต์มาแชร์ไอเดียสุดเจ๋งกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆของ Path of Exile 2 อีกนะครับ แล้วเจอกันในยุคใหม่ของการสร้าง build ครับผม สวัสดีครับ